สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำแป้งโดกันค่ะ นี่นะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ ก็คือมีแป้งอเนกประสงค์นะคะ ตาว่าวนะคะ1นะ แล้วก็2สีผสมอาหารค่ะ <laughs> สีแดงไม่เข็ด เราใช้สีแดงกันเนาะ แป้งเราวันนี้ค่ะ แล้วก็ น้ำร้อนค่ะ น้ำร้อนแล้วก็เกลือค่ะ เกลือนะขาดหายอะไรปะถ้วยสองชิ้นนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชนะคะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ อันนี้พาก็ ทำครั้งแรกนะคะ ยังไม่เคยทำเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันก่อนนะคะ โดยการที่เราเอาน้ำร้อนค่ะ ใส่เข้าไปในถ้วยก่อนนะคะ น้ำร้อนสักประมาณ เราจะใช้แป้งถ้วยเดียวค่ะ ถ้วยเดียวลองก่อนเนาะ น้ำร้อนสักครึ่งถ้วยนะคะ น้ำร้อน ไม่ค่ะ น้ำร้อนถ้วยหนึ่งเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวเรายังไม่ใส่ทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ ถ้วยหนึ่งค่ะ 1ถ้วยนะ น้ำร้อน1ถ้วย น้ำร้อนเสร็จก็เกลือค่ะ ละลายเกลือนะคะ เกลือนี่เอาช้อนชาหนึ่งค่ะ ไม่ต้องถึงช้อนชาดีก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็คนเลยค่ะ คนเกลือกับน้ำร้อนเพื่อให้เขาละลายเร็วนะ ค่ะ พอคนเกลือกับน้ำร้อนเสร็จก็ใส่น้ำมันพืชไปช้อนชาหนึ่งเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่สีผสมอาหารค่ะ เอาสีที่เราต้องการนะคะ เลือดค่ะ ต้องการเลือด เลือดอีกแล้ว ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้ค่ะ เลอะเลย เราก็หาถ้วยอีกอันนึงนะคะ มาใส่แป้งค่ะ เราก็ตัดก่อนเนาะ นี่แป้งพายยังไม่ได้ตัดเลยนะคะ จะหกไหมเนี่ย ค่ะ เราก็ใช้แป้งประมาณสักถ้วยหนึ่งก่อนเนาะ เราเซิร์ฟกันก่อนค่ะ สำหรับสีนี้ เผื่อเราจะอยากทำสีอื่นนะคะ ไม่ได้ตักง่ายนะคะ เพราะว่าปากถุงมันแคบ เก๊ๆกลางๆอีกแล้ว ถ้วยหนึ่งนะ เหมือนนมเลยอะ อ่ะฮะ ถ้วยเดียวค่ะ ใช้แค่ถ้วยเดียวพอ โอเค กระเถิบนะ แบบนี้นะคะ เราก็ใส่น้ำที่เราเตรียมไว้ค่ะลงไป เราจะยังไม่ใส่หมดนะ เราจะต้องค่อยๆใส่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใส่เข้าไป 10 ก่อนนะ ค่ะ นี่ค่ะ เราต้องค่อยๆใส่นะ มันก็ได้เป็นตัวๆ เห็นไหม ใจเย็นๆนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันเหลวไปไม่ได้นะคะ ค่ะ พอเป็นอย่างนี้แล้วนะ เราก็ใส่น้ำเข้าไปอีกค่ะ ยังไม่ใส่หมดเหมือนเดิมนะ น้ำร้อนนะคะ ต้องระวังนะคะ แต่ทีเนี้ยพาคิดว่าทำเนี่ยมันทำออกมาได้ใช่ปะ แต่วิธีเก็บรักษานี่สิ ถ้าสมมุติว่าใครมีสารกันบูดอะใส่ลงไปสักหน่อยดีไหมคะ พาว่าพาซื้อไม่ได้วันนี้ เดี๋ยวพาจะมาลองดูนะว่าเขาจะบูดไหม ถ้าทิ้งไว้หลายๆวันแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ มันจะมีกลิ่นบูดไหม หรือว่ามันจะเสียหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ สเต็ปต่อไปนะคะ แล้วก็เริ่มเอามือมาคนเลยค่ะ เราต้องนวดนะ มันต้องใช้เวลาหน่อยค่ะ นวดให้เขาเข้ากันกับที่เราต้องการนะ การนวดแป้งเนี่ยไม่ได้นวดกันง่ายๆเลยนะ เพราะว่าตอนเด็กๆอะพาเห็นเขาทำอะสนุกดีค่ะ อยากทำบ้างอะไรเงี้ย พอไปทำแล้วมันโห มันเหนื่อยมันเมื่อยอะเนาะ ตอนเด็กๆกับตอนนี้ไม่เหมือนกัน ตอนนี้ก็คงจะมีแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูค่ะว่ามันยังไงมันได้หรือยังอะไรเงี้ย แป้งมันต้องทั้งหมด แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนะ ต้องดูปริมาณนะ เดี๋ยวขอยืนเลยนะ เราต้องนวดจนกว่าจะไม่ติดมือนะคะ ก็เหนียวค่ะ เหนียว ตอนแรกก็เหมือนจะได้แล้วค่ะ ใส่เข้าไปอีกเองนะคะ นี่นะคะ สมมติเราใส่น้ำเยอะเกินไปเนาะ เราก็ใส่แป้งโรยค่ะ ไม่ใส่เยอะนะ ใส่โรยๆแบบนี้ค่ะ ก็ยืดนะ ยืดดีเหมือนกันค่ะ สองมือเลยค่ะ อย่าไปกลัว จนกว่าแป้งเขาจะไม่เป็นก้อนๆนะคะ เป็นเนื้อๆก้อนๆอย่างเงี้ย แล้วสีเหลืองมาจากไหนคะ อ๋อ จากมือเจ๊เอง <laughs> เจ๊คงจะไปจับโดนสีเหลืองนะคะ ตอนที่เลือกสีทำอันนี้อยู่ไง เลือกสีทำอันนี้มันมีสองสีใช่ไหมล่ะ Papapha มีสีเหลืองกับสีแดง ถ้าสมมุติเรากลัวเหนียวมือนะ เราก็ไปจับแป้งนะคะ เหมือน นักมวยค่ะ ตอนที่เขาจะชกด้วยนะ โรยแป้งอย่างนี้ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวพาขอนวดก่อนนะ นวดให้มันเข้าที่แล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันเนื้อมันเนียนแค่ไหน ค่ะ ก็เนื้อได้แล้วเนาะค่ะ ก็นวด ใช้แรงเยอะเหมือนกันนะคะ ก็น้ำหนักลดไป2ขีดเลยค่ะเมื่อกี้ <laughs> นี่นะคะ มันก็ได้อยู่นะคะ ในปริมาณที่เราต้องการนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวเราลองมาขึ้นรูปดู แล้วเราก็ลองมาทิ้งไว้ให้เขาแห้ง ว่ามันจะเป็นยังไงกับผลงานที่เราทำกันวันนี้เนาะ ค่ะ ถ้ายังไงก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากเนาะ ค่ะ มันก็ยังมีแตกๆอยู่บ้างเล็กน้อยค่ะ ต้องทำให้เขาเนียนกว่านี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงเราเจอกันคลิปหน้าต่อไปเลยเนาะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมนะคะ งั้นคลิปนี้ Papapha ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ